สวัสดีครับผมชื่อพี่เป้นะครับ ซึ่งวันนี้ครับห่างหายเป็นอย่างนานแสนเดือนวันเดือนปีเลยครับร้อยวันพันปีกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากไม่มีเน็ตเล่นฮ่าฮ่าครับนะ ก็วันนี้ครับเราจะมา สร้างกับดักอีกแล้วครับเป็นกับดักทรายตกนะครับนะนี่ ซึ่ง เข้าเกมเหมือนเดิมเกมอะไรครับ ไอเกมสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นี่เหมือนเดิมเนี่ยครับ มันก็ชื่อว่า Minecraft กันนะครับ เข้าไม่ได้เข้าได้ละ โอ้แล้วโทรศัพท์ผมนี่ก็ มันไม่กากตรง ระบบหรอกมันกากไอ้ตรงนี่แหละ ความแหลกนะ ก็ตอนนี้กำลังเข้าเกมครับมันจะตัดไปยังนี่เลยนะครับ ตอนเข้าโลกกันเลย พอผมไม่ได้คอร์ดมันก็แหลกแล้วเนี่ยเอาจริงนะ ครับนะ ครับนะ เข้าโลกใหม่ ก็ เหลือคนเดิมแล้วผมเองนะครับ ก็เคยมาเลยนะตอนนี้ เพราะผม record มันช้านะมันแหลก สับไฟมันน้อยไงนะครับนะ อันนี้ต้องมี seed นะครับผม ต้องมี seed เป็นทะเลทรายนะ โหมันแหลกมากเลยอะ งั้นเอาเป็นหมู่บ้านทะเลทรายกัน ครับนะ ก็ เข้าไปเลยครีเอทีฟ ที่ผมเปิดพิกัดด้วยนะ จะได้รู้พิกัดอะไรนะใช้คำสั่ง fill เลย โอเคครับ create new world นะครับนะ โอเคนะโอเคครับก็มาแล้วนะครับผมโอ้โหกว่าจะได้เล่นโอ้อย่างนานเลย หมู่บ้านครับหมู่บ้านไอ้พวกโลนซ่าก็อยู่นู่นเนาะ มันจะพาไปดูมันหมู่บ้านอยู่ไหน แล้วปุ่มก็เล็กด้วยผมขอปรับขนาดปุ่มก่อน มือผมใหญ่นะ แต่ปุ่มมันเล็ก ผมมันโหลดช้ามากเลยอะ โอเคครับ70แล้วกันนะ ปุ่มคงใหญ่แล้วแหละ ใหญ่มากเลย มันจะใหญ่ไปไหน เอาแล้วไหนหมู่บ้านแล้วนะยังเจอเลย ช่างมันนะครับนะผมจะทำคอนเทนต์ ได้มาหาโลนซ่าซะหน่อย พาไปดูก็ได้ ภาพบรรยากาศหน่อย นี่ไงเห็นเตียงแล้ว หวัดดี ภาพมันแมปไม่โหลดนี่ไง โหลดแล้ว มีอะไรให้แลกไหมครับนะ ไปทำกับดักให้ล่อเหยื่อหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับผมจะขุดดินแล้วกันนะครับ โอเคครับผมจะขุดเลยครับ มาวู้ฮู้ วู้เอาลึกเท่านี้ก็พอแล้วนะครับนะ นี่นะครับ นะ โอเคครับนั้นผมขอทุบไอ้นี่ก่อนไอ้เนี่ย เฮ้ยปล่อยดิ ทุบไปก่อนเลย ใช้แค่นี้ก็พอ นับนี่ก็จะมานี้ครับหลุมนะ ก็ก่อนอื่นนะครับก็วางแผ่นแป้นเหยียบก่อนนะครับ แล้วก็แป้นเหยียบ redstone กับ redstone torch piston แล้วก็ ลาวาสำคัญสุดเลยครับนะ ก็จะมานี้แล้วก็ป้ายด้วยนะครับนะทรายนะครับ รอด้วยเพชรเหมือนเดิมนะ รอด้วยเพชรเหมือนเดิมนะ โหแต่จะว่าไปเขาว่าเพชรไอ้สองคลิปนั้นน่ะ ผมพิมพ์เพราะว่าเพชรผิดนะ จริงต้องเป็นสะเอพอพานชอช้างรอเรือแต่ผมไปเขียนอะไรรู้ไหมครับสะเอพอพานรอเรือชอช้างสลับกันนะครับสวับกันเลยสวิตกันนะครับ สวิตกัน โห สวิตชอช้างรอเรือกันนะครับ มันต้องสะเอพอพานชอช้างรอเรือแต่ผมแก้ไขไปแล้วแหละนะครับไอ้บ้านเพชรกับ ล่อเพชรอะไรน่ะ นะครับนะ หลอกหาเพชร โอเคงั้นผมขอวางแป้นเหยียบก่อนแล้วก็ลาวานะครับ ทิ้งฟิลไปเลยก็ได้ไม่ต้องวางแบบนานๆเสียเวลาโอ้วางไม่ได้ด้วยวางได้ ครับนะ โอเคครับนะ โอเค ครับตุ่มสวยงามนะครับนะ เติมลาวาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่นะครับ ก็จะมานี่ครับ นะ ผมก็ทุบไอ้นี่ก่อนไอ้ระบบเนี่ย มันเกะกะนะครับนะ ระบบเติมลาวานะครับ ทุบไปเลย item frame อ่ะเอาทิ้งไปแล้วกัน ต่อมาก็ เมื่อกี้ผมเก็บป้ายไปแล้วนะครับนะ มันของมันเต็มตัว คือของหน้าช่องมันมีแค่9ช่องไง จะมีสัก น้อยกว่านี้ก็6ช่อง4ช่องโอ้โห นับนะงี่เง่ามาก ต่อมาก็วาง piston นะครับ บวกกับ redstone ก่อนนะครับวาง trap hook ก่อนนะครับ เอา trapwire hook มา trap อ้าว โอเค ลงลาวาไหมไม่ลงนะครับ แล้วก็ใยแมงมุม เปรียบเสมือนเชือกนะครับนะเหยียบแล้วก็ทำงาน โอเคครับก็ นะ โอเคครับแล้วก็ ปึ๊บนะครับนะนี่ก็จะได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นกับดักนะครับแล้วก็ วาง redstone นะครับนะ ก็ ขุดเข้าไปครับแล้วก็ อย่างนี้ปึ๊บ อ้าวไปวางปุ่มแทน ไปเหยียบพอเหยียบนะครับ มันก็ทำงานนะครับนะแต่ผมขอตัดเวลาในการทำวงจรให้สำเร็จก่อนแล้วกันครับนะ อ้าวยังไม่ได้ตัด ปึ๊บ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 อ้าววางไม่ได้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เย่ได้แล้วครับวงจรต่อได้แล้วนะครับ ก็เหยียบทำงานทุกอันนะ เฮ้ยแล้วก็วาง piston ด้วยนะครับลืม piston นะครับได้ test ได้แบบ test เลยนะครับ ทีโอก็อัดไป6นาทีแล้ว7นาทีแล้วนะครับนะ ก็ผมจะลองเหยียบ อ้าวอันนี้ไม่ทำงาน อ๋อกระแสมันไม่พอ ก็ว่าอยู่นี่ไงมี repeater พอดีเลย บอก reporter อีกโถย กดรายงานใคร เอาไว้อันนี้กว่ามันไม่ เอาเว โอเคอันนี้ก็ทำงานนะ อันนี้เหมือนกัน เหยียบอันไหนมันก็ทำงานหมดครับ โอเคทำงานหมด โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาทรายกบนะครับนะ กบเลยนะครับเนี่ยกบให้หมดเลยนะครับ อันนี้ใช้ใยมุม ก็วางทรายวงจรมันจะไม่ตัดนะ แล้วก็วางไปเลยนะครับนะ โอเคครับแล้วก็ บล็อกสุดท้ายครับปุ๊บนะครับ <coughs> ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเป็นไรครับ ตอนมาก็ไม่เห็นนะครับแต่ตอนลงก็อาจจะเห็นเล็กน้อยนะ ก็เหยียบก็ ทำงานอยู่ดีนะครับ ทำงานหมดทุกอัน ครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไปตรงลาวาเนี่ย <coughs> ผมทำเป็นลาวาตกนะครับผมเป็น creator นะครับ <coughs> เพราะตอนแรกผมเผลอวางแถบคุกผิดนะครับ จริงตรงนี้ต้องทุบไปอีกเนาะ แต่ว่ามันเป็นบล็อกแบบนี้นะผมก็ วางไปแล้วกันทำเป็นลาวาตกครับตกแต่งกับดักตัวเองนะครับต่อมาก็วางป้ายนะครับ วางป้ายให้หมดเลยนะครับนี่ อย่าให้เหลือสักบล็อกนะครับ เฮ้ย วางทำไมล่ะ เอาจะวาง7ทำไมเล่า โถยงั้นผมตัดดีก่อน โอเคครับนะ ตัดได้ละ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ เขาเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมาครับก็วางทรายนะครับนะ วางทรายบนป้ายครับ วางเหนือป้ายครับ นี่ ก็วางไปเลยนะครับนะ วางไปเลยนะครับ โอ้วางยากนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจากเกมอยู่ครับ เนื่องจากผมจะมาเปลี่ยนชื่อตัวเองก่อนนะครับ ให้เป็น จากสตีฟเป็นชื่อผมแล้วกัน เปเป้ครับอะไรเนี่ย คีย์บอร์ดมันแหลก โอเคครับ ก็ โอเคครับ เข้าเกมต่อนะครับ Let's go นะครับ โอ้โห กว่าจะเข้าเกมมาได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมสร้างหมดแล้วนะครับ ก็ ต่อมาครับวาง เพชรล่อนะครับ ไดมอนด์เอามา แล้วก็ ใช้เป็นเพชรแบบแร่ก็กล่อง บล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาเพชรแบบกองกองหนึ่งเลยครับ แล้วก็บล็อกมันด้วย บล็อกเพชรนะครับ เอามา นี่ไงนะครับ ก็ โอ้ข้างนอกคุยกัน สงสัยห้องจะเก็บเสียงนะเนี่ย ผมจะวางเป็นแบบนี้ครับ เป็นพีระมิด อย่างนี้ โอเค ครับผมขอ โอเคครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็ มานี้ครับ แล้วก็ให้บล็อกมันด้วย ไม่ต้องให้หรอกนะครับ เอาแค่นี้แหละ แล้วก็ ปัก redstone torch ด้วยนะครับ เหมือน อะไรสักอย่างครับ นี่ก็ได้แล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็ผมขอเพจเลยกัน ลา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 โอ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยโอ้ย ทะเลทรายก็ร้อนจะกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วนั่นอะไรอีกนะโอ้ยนี่มันพีระมิดเพชรเนี่ยยังมีเพียกมาพอดีเราจะเข้าไปขุดเลยแล้วกันนะครับนะ เฮ้ยเข้าไปเลยเอ้ย เอ้ยไม่เอื้อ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  นี่ขอดูผลงานหน่อยสิ ว่าเป็นยังไงแล้ว โอ้โห ไม่เหลือเลย เพชรก็ไม่ได้สักก้อน แถมยังเสีย pickaxe ไปอีก แล้วก็เสียของในตัวหมดเลย เห็นไหมล่ะ โอ้โห ฮ่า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  <laughs> เฮ้โอ้โห อย่างเท่เลยครับ นี่ ครับ โดนว่ายน้ำในลาวาครับนะ โอ้ย แล้วใส่นี่มันยังไง อ๋อ ไม่ได้วางไอ้นี่ น่าจะวางบล็อกล่องหนนะเนี่ย แต่ก็ได้ผลนะครับ ก็เป็นไงครับสำหรับเพื่อนๆครับ มีแค่นี้ครับ กับกับดักนี้ครับ อันสำเร็จเลยนะครับนะ ก็เพื่อนๆครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แชร์ครับ อุ้ย ซอมบี้โดนเผาตายครับ ร้อนมากเลยมั้ง ก็เพื่อนครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แชร์ครับ เดี๋ยว แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว วู้ บ๊ายบาย